ผมก็อยากให้ ทั้งผู้พิการหรือผู้ด้อยโอกาสครอบครัวอื่นๆ ได้เบิ่งผมเฮ็ดผมทำมา ขออยากให้สู้ชีวิต คือผมนะครับว่าผมก็สิได้มีกำลังใจต่อสู้ชีวิตต่อไปครับว่ามีคนได้เฮ็ดนำ หมอยัง ไปบ่ได้ แขนขา ได้แต่แขนสองข้างหมอยังเฮ็ดได้ส่ำนี้ถ้าเราแขนขาดีกว่านี้เฮ็ดคือหมอ คือสิ เฮ็ดได้กว่าหมอนะผมว่า ผมก็อยากให้ เพิ่นเฮ็ดลองเฮ็ดคือผมเบิ่งนะ ว่าสิมีความสุขส่ำใด
ทีมพี่เลี้ยงของเฮาเขามาเริ่มแรกได้มามาเห็นสภาพความเป็นอยู่ของสมศรี ก็เลยได้เฮ็ดเรื่องแนะนำจากหลายหน่วยงาน เพื่อเข้ามาซอยเหลือด้าน ส่งเสริมอาชีพจากพมจจากพัฒนาชุมชน โดยพัฒนาชุมชนเพิ่นก็ซอยเหลือในด้านพันธุ์ปลา ค่ะ แล้วก็หลังมานี่รอบหลังนี่มาจาก ผู้ตกเกณฑ์จปท ได้ไก่แปดโต้กับเขาป้ายก็ถือว่าเป็นการซอยเหลือส่งเสริมอาชีพของเพิ่นของนายสมศรีนี่ล่ะท่านผู้ว่าเดี๋ยวมาเยี่ยมยามให้กำลังใจครอบครัวนายสมศรีเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นก็ดีขึ้นเพิ่นมีกำลังใจขึ้นหลายหลังจากเพิ่นได้มาเพิ่นก็ดูดีขึ้น
ทำทุกอย่าง
ทำทำทำได้ดีทุกอย่าง สิ่งที่เพิ่นพอทำได้เพราะว่าขาเพิ่นพิการแต่ว่าสมองเพิ่นดีความคิดเพิ่นเป็นสร้างสร้างริเริ่ม ความคิดเพิ่นพื้นฐานเพิ่นคือเพิ่นเป็นคนมีความคิดริเริ่มและความขยันต่อสู้ชีวิต บ่ยอมท้อถอยก็เฮาก็เฮาดีใจที่เฮามาซอยเพิ่นแล้ว เฮ็ดให้เพิ่นครอบครัวเพิ่นดีขึ้นหลายกว่าเก่าเพิ่มเติมมีความสุขมี ดีใจที่ส่วนของทีมของเฮาเขามามีแรงผลักดันให้เพิ่นมีกำลังใจต่อสู้
ขอขอบคุณทั้งหน่วยงานทั้งอบต.ทั้ง รัฐบาล ที่เขามาดูแลซอยเหลือครอบครัวนะครับตั้งเป้าไว้ว่า สิพาลูกพาเมียสร้าง แป้งถึงเฮ็ดบ่ได้ผมก็ สิพยายามสอนลูกสอนเมีย สอนครอบครัวดีใจหลายครับที่เพิ่นได้มาเยี่ยมเยียนทีมพี่เลี้ยงก็เพิ่นมา เบิ่งมาแยง มาซอยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัว ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ คนเมืองศรีฮักแพงแบ่งปันสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษเย้